เสียงเรียกของลิง ลิงมันมาอยู่ลิงยันโซลิงไปมา เจ๊กแจ๊ก เจ๊กแจ๊กเลยหัวละฮะเจ๊กแจ๊กเลยหัวละฮะ ขอให้อยากแกฟังเงิน ให้หนังสือนะคะ ที่นั่ง ที่นั่งอ่ะ
อ้าวร้องสิ
พ่อก็ที่นั่งอ่ะ พ่อที่นั่งอยู่ไหนอะคะ
ที่นั่งไหนอะ
นั่งอ่ะที่นั่ง ที่นั่งอยู่ไหนเนี่ย ใช่ ที่นั่งอยู่ไหนเนี่ย ที่นั่งดีโก ที่โก หายไป ที่นั่งดีโก
ก็อยู่บนหัวนั่นไง ที่นั่งอยู่บนหัวนั่นไง